ในครอบครัวของลุงหนวด GoalGoalGoal หกตัวเน้นที่วางให้ไว้ในบ้าน โอ้โห บอกเลยฟินอิ่มแป้กันครบครันนะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ที่ใต้โปรไฟล์ครับเข้ามาได้เลยครับ ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องรีรออีกต่อไปแล้วครับ แล้ววันนี้จัดต่อเลยครับ สาม คู่โดนใจประจำวันนี้จะมีคู่ไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้จัดให้ครับ พี่น้อง มาเริ่มกันที่คู่แรกครับ เป็นบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพครับ ระหว่างเบอร์ลี่เจอกับสโต๊คครับ ในเวลา สี่ทุ่มครับ โดยผลงานของเบอร์ลี่ ห้า เกมหลังสุดนะครับ เสมอ สอง ชนะ สาม ถือว่าผลงานค่อนข้างดีเอาเรื่องเลยครับ ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ โดยผลงานสโต๊ก ห้า เกมหลังสุดครับ ชนะ หนึ่ง แพ้ สาม เสมอ หนึ่ง ครับ ถือว่าถ้าดูแบบนี้เบอร์ลี่ผลงานดีกว่าเยอะครับ โดยในมองส่วนตัวลุงครับสำหรับคู่นี้ครับเจ้าถิ่นสโต๊กเนี่ยพักหลังๆเนี่ยออกบูไปซะหน่อยครับ ออกหน้าเสมอซะส่วนใหญ่ครับ และเพิ่งแพ้มาในเกมล่าสุด ส่วนทีมเยือนอย่างสโต๊กครับ ฟอร์มถือว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้จริงครับในช่วงนี้ไม่ค่อยจะชนะใครครับ ไม่แพ้ก็เสมอครับ ช่วงหลังของสโต๊กนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เล่นในบ้านของเบอร์ลี่ลุงมองแล้วเบอร์ลี่ยังไงก็น่าเชียร์กว่า เพราะนั้นจัดไปที่เบอร์ลี่ดีกว่าครับ พี่น้อง มาต่อกันที่คู่ที่สองครับ ระหว่างเฮาซิตี้เจอกับมิดเดิลสโบครับ ในเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับ โดยผลงานของเฮาซิตี้ครับ ล่าสุดนะครับ ปัจจุบันเนี่ยอยู่อันดับ ยี่สิบเอ็ด ของเดอะแชมเปี้ยนชิพครับ ส่วนทางด้านมิดเดิลสโบครับ อยู่อันดับ top top ของตารางครับ อันดับ หก ของเดอะแชมเปี้ยนชิพครับ โดยผลงานของมิดเดิลโบครับ ห้า เกมหลังสุดครับ หนักไปทางเสมอครับ เสมอ สาม ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มิดเดิลโบมาเยือนนะครับ ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างเฮาซิตี้ครับ ชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง ครับ ถ้าดูแบบนี้มิดเดิลโบอาจจะมองเป็นทีมที่เหนียวแน่นครับ แพ้ค่อนข้างยากเพราะแพ้เพียงแค่ หนึ่ง เกมเท่านั้น แต่หนักไปทางเสมอ ส่วนทางด้านเฮาซิตี้ครับ ชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง ถ้าดูตรงนี้ผลงานยังค่อนข้างสวิงครับ โดยในมองส่วนตัวลุงสำหรับคู่นี้ครับเฮาซิตี้ ห้า เกมหลังสุดนะครับ ถือว่าค่อนข้างสวิงนะครับ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง ครับ ส่วนทางมิดเดิลโบอย่างที่บอกไปครับ หนักไปทางเสมอ แล้ววันนี้เล่นในบ้านของเฮาซิตี้ครับลุงมองว่าเฮาซิตี้เนี่ยอาจจะดูได้เปรียบเล็กน้อยครับ เพราะว่าวันนี้เล่นในบ้าน และเสียงชงเสียงเชียร์เนี่ยเฮาซิตี้น่าจะได้เปรียบครับ ส่วนด้านมิดเดิลโบที่หนักไปทางเสมอเนี่ยถือว่าถ้ามองตามภาพแล้วเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่เหนียวแน่น แต่เป็นทีมที่ชนะใครเขายากจริงๆครับ เพราะนั้นวันนี้ถ้าอยากให้เสี่ยงเสี่ยงไปที่เฮาซิตี้ดีกว่าครับ พี่น้องมาต่อกันที่คู่สุดท้ายคู่ที่สามครับ ระหว่างเบรนท์ฟอร์ดเจอกับอาร์เซนอลครับ ในเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับ โดยอาร์เซนอลเนี่ยอยู่อันดับสามครับ โดยแข่งไปแค่ สิบแปด นัด และถ้าวันนี้ชนะมีโอกาสขึ้นเป็นรองจ่าฝูงครับ ส่วนทางด้านเบรนท์ฟอร์ดครับ ณ ปัจจุบันครับอยู่อันดับ สิบสอง ครับ มี ยี่สิบสี่ แต้ม ถ้าวันนี้ชนะก็จะขึ้นไปอยู่อันดับ สิบ ร่วมกับทางด้านไบรตันครับก็คืออันดับ สิบ อันดับ สิบเอ็ด ประมาณนี้นะครับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดครับผลงาน ห้า เกมหลังสุดครับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับแพ้มา สาม เกมเสมอ หนึ่ง และชนะ หนึ่ง โดยเกมล่าสุดเสมอกับไบรตันไปศูนย์ประตูศูนย์ครับส่วนด้านอาร์เซนอลครับผลงานดีวันดีคืนครับห้าเกมที่ผ่านมายังไม่แพ้ใครเลยครับเสมอเพียงแค่หนึ่งเกมนอกนั้นชนะสี่เกมติดแล้วครับเพราะนั้นวันนี้อาร์เซนอลดูดีกว่าครับด้วยกำลังและผู้เล่นที่มากประสบการณ์แบบนี้ครับโดยวันนี้ในมองส่วนตัวของลุงสำหรับคู่นี้ครับถ้าเทียบฟอร์มตอนนี้ต้องบอกเลยครับอาร์เซนอลดูดีกว่าทางด้านเบรนท์ฟอร์ดถึงแม้วันนี้อาร์เซนอลจะมาเยือนแต่เชื่อเถอะครับว่าอาร์เซนอลขุมกำลังและตัวผู้เล่นต่างๆเหนือกว่าทางด้านเบรนท์ฟอร์ดอยู่พอสมควรแล้ววันนี้เจอกันถึงแม้ว่าเราไปเช็คสถิติแล้วเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยในบ้านของเขาเนี่ยเก้าเกมที่ผ่านมาฟอร์มจะแข็งแกร่งก็จริงนะครับชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งจากเก้าเกมครับแต่อาร์เซนอลก็ไม่น้อยนะครับนอกบ้านเนี่ยชนะถึงสี่เกมและแพ้เพียงแค่สองเกมเท่านั้นครับเพราะนั้นวันนี้ถ้าเทียบคุณภาพของผู้เล่นแล้วลุงมองว่าอาร์เซนอลวันนี้ผ่านไปได้ครับถ้าอยากให้ทุกคนเลือกลุงแนะนำอาร์เซนอลครับวันนี้จัดได้จัดเถอะครับพี่น้องก็จบลงไปกับสามคู่โดนใจประจำวันนี้ถ้าหากใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมก็บอกเลยครับที่ใต้โปรไฟล์ของดีอยู่นะแล้วเมื่อวานจัดไปหกคู่ก็เข้าทั้งหกเพราะฉะนั้นคุณจะรออะไรอยู่ครับเข้ามาได้เลยครับที่ใต้โปรไฟล์แล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง